สนับสนุนโดย TMA
การเลือกตั้งอังกฤษก็จะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับแล้วก็จะทราบผลกันในช่วงเวลาประมาณตี 4ของวันพรุ่งนี้ตามเวลาในประเทศไทยนะครับมีอิทธิพลอย่างไรกับการเมืองในอังกฤษแล้วก็ผู้คนอังกฤษไปติดตามกันครับ
รูปแบบทางการเมืองของอังกฤษดูไม่ต่างไปจากบ้านเรามากนัก เพราะไทยเราลอกแบบอังกฤษมาแทบจะทั้งหมด แต่ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยบางประเด็นที่ไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะหากเกิดสถานการณ์ไม่ปกติขึ้น อย่างที่หลายฝ่ายคาดว่าจะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งนี้ ความไม่ปกติที่คาดว่าจะเกิดขึ้นก็คือ จะไม่มีพรรคการเมืองไหนชนะการเลือกตั้งแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด และสามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ อย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อ 5 ปีก่อน จนต้องตั้งรัฐบาลผสมเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 30 ปี แต่สำหรับปีนี้จะยุ่งยากมากขึ้น เพราะคะแนนคาดว่าจะสูสีกว่าครั้งก่อน สำหรับที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรของอังกฤษมีทั้งสิ้น 650 ที่นั่ง หากพรรคไหนได้ 326 ที่นั่งขึ้นไป ก็จะมีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็จะเกิดสภาวะที่เรียกว่า Hung Parliament คือสภาที่ไม่มีฝ่ายไหนครองเสียงข้างมากนั่นเอง ซึ่งนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน รวมถึงคณะรัฐมนตรี และบรรดาสสก็ยังทำหน้าที่ต่อไป แม้จะสอบตกเลือกตั้งก็ตาม สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้คาดว่าพรรคอนุรักษ์นิยมของนายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอน กับพรรคแรงงานของนายเอ็ดมิลิแบนจะเป็น2ตัวเก่งเช่นเดิม และจะเป็น2พรรคนี้เองที่จะวิ่งเต้นหาพรรคขนาดเล็กมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งดูเหมือนพรรคอนุรักษ์นิยมจะมีภาษีดีกว่า เพราะนายมิลิแบนจากพรรคแรงงานเพิ่งประกาศไปว่าจะไม่ร่วมกับพรรคเสรีประชาธิปไตยของนายนิคเครกอย่างเด็ดขาด เพราะเมื่อการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว นายเครกเลือกเข้าข้างพรรคอนุรักษ์นิยม จนนายคาเมรอนได้เป็นนายกรัฐมนตรี การหาแนวร่วมเพื่อจัดตั้งรัฐบาลนั้น ที่อังกฤษไม่มีการกำหนดเวลาตายตัว แต่ก็มีเส้นตายบังคับไว้คือ ต้องก่อนวันที่ 18 พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันที่รัฐสภาเปิดสมัยประชุมครั้งแรก ซึ่งถ้ายังไม่มีพรรคไหนจัดตั้งรัฐบาลได้ นายคาเมรอนที่ทำหน้าที่รักษาการจะต้องประกาศลาออก และเปิดทางให้พรรคที่ได้คะแนนมาเป็นที่2จัดตั้งรัฐบาลแทน
We spent the last 2 to 3 weeks with the big parties saying why you shouldn't vote for the other party.
แต่มี ความเป็นไปได้เหมือนกันว่า แต่ละพรรคจะ ไม่มีการ รวมตัวกัน
We've got totally
และพยายามจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวแบบเสียงข้างน้อย ซึ่งก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต แต่รัฐบาลเสียงข้างน้อย ก็จะใช้วิธีรีบยุบสภาให้เร็วที่สุด และจัดการเลือกตั้งใหม่ โดยหวังจะได้เสียงเพิ่มขึ้น หรืออย่างน้อยก็สามารถหาพันธมิตรมาเข้าร่วมรัฐบาล ซึ่งจะทำให้รัฐบาลใหม่มีเสถียรภาพมากขึ้นนั่นเอง แต่ยังมีสิ่งที่หลายคนเป็นกังวลอยู่นั่นคือ หากท้ายที่สุดแล้วยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ รัฐสภาอังกฤษอาจไม่สามารถเปิดสมัยประชุมได้ เนื่องจากอังกฤษแม้จะเป็นประเทศประชาธิปไตยที่มีรัฐธรรมนูญ แต่อังกฤษก็ไม่เคยร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาเป็นลายลักษณ์อักษรเลย และไม่เคยมีข้อกำหนดใด ๆ ที่ระบุชัดเจนว่า จะต้องทำอย่างไรหากไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ เรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญบอกว่า สิ่งที่เป็นไปได้คือ นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันจะรักษาการต่อไป แต่ต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย โดยเฉพาะการผ่านร่างกฎหมายต่างๆ ที่ไม่สามารถทำได้ และมาถึงทางออกสุดท้ายคือ ประกาศยุบสภารักษาการ แล้วกลับไปนับหนึ่ง คือการเลือกตั้งกันใหม่
ก็ถือได้ว่าเป็นอีเวนท์ที่น่าสนใจนะครับ เป็นภาพปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในอังกฤษบ่อยครั้งในระยะหลังนะครับ ที่สื่อทั่วโลกนั้นจับจ้องไปมองนะครับ เรื่องของงานสำคัญสำคัญรวมไปถึงถ้าหากเราได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ ก็จะเห็นช่วงเวลาของการเคลื่อนที่เข้าบ้านหลังใหม่ของนายกรัฐมนตรีคือบ้านเลขที่ 10 ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับที่สื่อหลายๆสำนักก็จะมาจับจ้องกันดูครับ
มาดูที่อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คือประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจ จากภาวะเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวก็สร้างความกังวลให้กับหลาย ๆ ด้านนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือความกังวลว่าบริษัทในจีนอาจจะเลิกจ้างพนักงานเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งนี่ก็ทำให้รัฐบาลจีนจะต้องออกมาตรการป้องกันปัญหานี้ค่ะ ทางการจีนมีคำสั่งให้หน่วยงานรัฐวิสาหกิจต่างๆ ยังคงจ้างพนักงานที่ไม่มีงานทำไว้ก่อน รวมทั้งยังมีการมอบเงินอุดหนุนและงดเว้นภาษีให้กับบริษัทที่ไม่ปลดพนักงาน นอกจากนี้ภาครัฐก็ยังเชิญชวนให้บริษัทเอกชนบางแห่ง จ้างพนักงานเพิ่มค่ะ ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจีนในช่วงนี้จะซบเซาก็ตามนักวิเคราะห์กล่าวว่าขณะนี้มาตรการดังกล่าวยังดูเหมือนว่าจะได้ผลอยู่นะคะ เพราะว่าบรรดาผู้บริหารบริษัทต่างๆกำลังกังวลกับปัญหาความเสี่ยงทางการเงิน แล้วก็หนี้สินมากกว่าปัญหาการจ้างงาน แต่ถึงอย่างไรก็ตามสถานการณ์ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ หนึ่งในสัญญาณเตือนภัยถึงความเปลี่ยนแปลงก็คือการที่รัฐบาลมณฑลเหนียวหนิง ซึ่งเป็นหนึ่งใน3มณฑลอุตสาหกรรมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ประกาศลดเป้าหมายการสร้างงานจาก 700,000 คน เหลือเพียง 400,000 คน หลังจากที่เศรษฐกิจของมณฑลเหนียวหนิงในไตรมาสแรกขยายตัวเพียงแค่ 1.9% ค่ะ แล้วก็เป็นมณฑลที่มีการขยายตัวต่ำที่สุดในจีน ส่วนสาเหตุที่รัฐบาลจีนพยายามรักษาตัวเลขการจ้างงานไว้ นอกจากจะเพื่อกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจแล้ว ก็ยังเพื่อรักษาตลาดแรงงานไว้รองรับบัณฑิตจบใหม่ ที่คาดว่าในปีนี้จะไหลเข้าสู่ตลาดแรงงานมากถึง 7,500,000 คนด้วยกันค่ะ ซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองนะคะว่าการรักษาอัตราการจ้างงานท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจซบเซาของจีนในปีนี้อาจจะเป็นไปได้ยากพอสมควร และจีนก็อาจจะไม่บรรลุเป้าการจ้างงานใหม่ในประเทศที่ตั้งไว้ถึง 10 ล้านตำแหน่งในปีนี้ค่ะ อีกหนึ่งประเด็นนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ถูกหยิบยกมาบ่อยที่สุดนะคะอย่างประเทศที่มีหลากหลายเชื้อชาติอย่างสหรัฐ ก็คือความเหลื่อมล้ำของเชื้อชาติต่างๆค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีรายงานระบุค่ะว่าชาวเอเชียมีโอกาสก้าวสู่ตำแหน่งผู้บริหารในวงการเทคโนโลยีได้ต่ำกว่าที่ควรค่ะ รายงานวิเคราะห์จาก Ascend บริษัทให้คำปรึกษาและบริการด้านธุรกิจ ระบุว่าบริษัทเทคโนโลยีต่างๆ มีแนวโน้มจ้างชาวเอเชียเป็นพนักงานฝ่ายเทคนิค เช่นโปรแกรมเมอร์ วิศวกร แทนการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นระดับผู้จัดการหรือว่าผู้บริหาร รายงานฉบับนี้มาจากการวิเคราะห์ข้อมูลของบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำทั้ง 5 ค่ะ เช่น Google Yahoo Intel Hewlett Packard และก็ LinkedIn ที่กรมการจ้างงานสหรัฐสรุปจัดเก็บไว้เมื่อปี 2556มีปฏิกิริยาจากทาง Intel นะคะที่เน้นย้ำว่าบริษัทมุ่งสร้างบรรยากาศการทำงานที่มีความหลากหลาย ส่วน Google ก็ปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นเกี่ยวกับรายงานดังกล่าว ในขณะที่ทาง Yahoo LinkedIn และ Hewlett Packard ยังคงไม่มีปฏิกิริยาท่าทีใดๆค่ะ รายงานฉบับนี้อาจจะทำให้เกิดคำถามตามมาเกี่ยวกับอคติทางเชื้อชาติและเพศในวงการเทคโนโลยีที่กำลังตกเป็นประเด็นในสหรัฐอยู่ในขณะนี้ค่ะ โดยหลายฝ่ายเห็นว่าลูกจ้างในแวดวงโปรแกรมเมอร์และวิศวกรที่เป็นผู้หญิง ชาวผิวสี และชาวฮิสแปนิกมีสัดส่วนต่ำมากจนผิดปกติ และแม้ว่าชาวเอเชียจะได้รับการจ้างงานในตำแหน่งทางเทคนิคด้วยสัดส่วนปกติ แต่ชาวเอเชียที่ไต่ขึ้นไปสู่ระดับผู้บริหารก็ยังมีจำนวนน้อยนะคะ โดยในรายงานระบุว่าพนักงานด้านเทคนิคที่เป็นชาวเอเชียคิดเป็น 27% ของพนักงานทั้งหมด ในขณะที่ผู้บริหารชาวเอเชียคิดเป็นเพียงแค่ 14% ของผู้บริหารทั้งหมด เมื่อเทียบกับพนักงานเทคนิคผิวขาวที่มีสัดส่วน 62% และผู้บริหารผิวขาวที่มีสัดส่วนมากถึง 80% ของผู้บริหารทั้งหมด รายงานยังระบุเพิ่มเติมค่ะว่าหญิงชาวเอเชียเป็นกลุ่มที่ต้องฝ่าฟันมากเป็นพิเศษ โดยมีผู้บริหารหญิงชาวเอเชียเพียง1คน ต่อพนักงานด้านเทคนิคหญิงชาวเอเชีย 287 คน เทียบกับสัดส่วนของผู้บริหารหญิงผิวขาว 1 คน ต่อพนักงานด้านเทคนิคหญิงผิวขาว 123 คนค่ะ นักวิเคราะห์มองนะคะว่าสาเหตุหนึ่งที่ชาวเอเชียไม่ก้าวสู่ตำแหน่งผู้บริหารมากเท่าที่ควร ก็เป็นเพราะชาวเอเชียมักจะมีความนอบน้อมถ่อมตน และมีค่านิยมว่าการทำงานดีย่อมได้รับผลตอบแทนโดยอัตโนมัติ ซึ่งแนวความคิดนี้ก็จะช่วยให้ประสบความสำเร็จในโอกาสในระดับพนักงาน แต่ว่าก็ทำให้เขาพลาดโอกาสในการก้าวไปยังตำแหน่งที่สูงขึ้นไปแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีผู้บริหารชาวเอเชียที่โดดเด่นในวงการเทคโนโลยีเลยค่ะ ตัวอย่างเช่นสัตยา นาเดล่า CEO ของ Microsoft ชาวอเมริกันเชื้อสายอินเดีย และซันดาพิชัย หนึ่งในผู้บริหารระดับสูงของ Google ที่เป็นชาวอเมริกันเชื้อสายอินเดียเช่นเดียวกันค่ะ
พักสักครู่นะครับช่วงหน้ามาดูอุตสาหกรรมเกษตรในภูมิภาคอาเซียนกันครับ